สวัสดีครับ พบกับช่อง Rokven Rokkam โรคคร่ำคร่าเรื้อรัง รักษายาก รักษาไม่หาย มีโรคแทรก มีโรคตาม โรคเกิดจากสมมติฐานธาตุทั้งสี่ เกิดอาการ สี่สิบสอง โรคเวร โรคกรรม โรคประจำปีฉลู ตามพรหมชาติ คนเกิดปีฉลู เป็นมนุษย์ผู้ชายธาตุดิน มิ่งขวัญตกอยู่ที่ต้นตาล สิทธิกริยะ พระอาจารย์เจ้ากล่าวไว้ว่า หญิงชายผู้ใดเกิดในปีฉลู วันอาทิตย์และวันเสาร์ หรือเกิดเดือนห้า เดือนสิบเอ็ด ตกรูปมนุษย์ขี่โค คนที่เกิดวันนี้นะครับ จะเป็นผู้ที่มีมานะดี มีความภาคเพียรต่อการงานต่ออาชีพ เป็นคนวาสนาดี ใจบุญ ใจแข็ง ทำราชการจะดีมาก อาชีพอื่นๆจะไม่ค่อยเหมาะ อาจจะต้องลำบากนิดนึง แต่มีบริวารมาก มีเครือญาติค่อนข้างจะใหญ่ มีเครือญาติเยอะ แต่จะมีข้อเสียในเรื่องของเป็นคนเจ้าอารมณ์ ใช้ทรัพย์เปลือง โรคเวร โรคกรรม ก็คือ ปวดศีรษะบ่อย ปวดหัวบ่อย เครียดบ่อย ทุกข์ใจกลุ้มใจ โรคที่ควรระวังก็จะเป็นเรื่องแผลในลำไส้ กระเพาะอาหารอักเสบ เพราะเวลากลุ้มใจหรือทุกข์ใจนะครับ มักจะทานอาหารไม่เป็นเวลา ต้องให้ระวังในเรื่องของโรคกระเพาะอาหารนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์ที่ช่อง Rokven Rokkam สอบถามเรื่องยาบำรุงธาตุ ยาฟื้นฟูธาตุ ยารักษาธาตุ ได้ที่ช่อง Rokven Rokkam พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับ